สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะฮะมีถามจากทางไลน์แอดเยลโล่ครับเขาบอกงี้ครับ รบกวนขอความรู้ค่ะ บริษัทที่ปิดกิจการแล้วตั้งแต่ปี หกสาม แต่ชำระบัญชียังไม่เสร็จ ยังไม่มีการแบ่งกำไรสะสม บริษัทมีอัตราภาษีร้อยละ สิบห้า ของกำไรสุทธิ ในช่วงที่ประกอบกิจการสรรพากรมาตรวจสอบในปี หกห้า ให้แบ่งกำไรสะสม จัดแบ่งกำไรสะสมผ่อนชำระในปี หกห้า งวดที่หนึ่ง แล้วก็นำงวดที่หนึ่งมายื่นภงดเก้าสิบ ของบุคคลธรรมดาในปี หกห้า อยากทราบว่า เวลายื่น มาตรา สี่สิบวงเล็บสี่เนี่ยเราต้องเลือกอัตราภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไหมคะ หรือว่าไม่ได้รับการเครดิตภาษี ตอนเรากรอกข้อมูลในแบบเราเลือก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่สรรพากรแจ้งว่าไม่ได้รับการเครดิตภาษี เพราะเราทำการปิดบริษัทไปแล้ว อาจารย์เจี๊ยบต้องอธิบายแล้วว่าช่วงก่อนปิดบัญชีเสร็จกับหลังปิดบัญชีเสร็จเนี่ยแล้วคุณยังไม่ได้จ่ายกำไรสะสมออกไปมันมีผลต่างยังไงครับ
มีค่ะ มันมีผลที่แตกต่างกันอะนะคะ คือก่อนที่คุณจะมีการเลิกกิจการหรือการ ปิดกิจการที่ว่าไปจดทะเบียนที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้า
ครับ
นะคะ กรณีการจดทะเบียนที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าจะมีอยู่สองขั้นตอนค่ะ ก็คือหนึ่งจดเลิกกิจการก่อน
ครับ
สองค่ะ จดชำระบัญชี
ครับ
ถ้าคุณมีกำไรก่อนคุณไปจดทะเบียนเลิกกิจการที่กรมพัฒน์กำไรตัวนี้ค่ะ เราเรียกว่าเงินปันผล
ครับ
ซึ่งเงินปันผลตัวนี้เราอ่ะจะได้รับเครดิตเงินปันผลด้วยตามอัตราภาษีประจำปีนั้นๆ ก็คือปีหก
หมายความว่าได้รับเงินปันผลแล้วในภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาที่คุณได้รับเงินปันผลคุณสามารถเอาตรงนั้นมาเครดิตเสียภาษีในภงดเก้าสิบได้
ใช่ค่ะอาจารย์
ถ้าเกิดคุณยังไม่เลิกกิจการ
ใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดวันนี้กำไรตัวนี้คุณยังไม่ได้แบ่งกันเลยนะ
อืม
คุณเดินดุยๆเข้าไปจดทะเบียนเลิกกิจการที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าเลย หลังจากจดเลิกแล้วมันก็จะมีกำไรอยู่ใช่ไหมคะที่คุณยังไม่ได้แบ่ง แล้วคุณมาแบ่งหลังจากคุณไปจดทะเบียนเลิกกิจการนะคะ
ครับ
ตัวนี้นะคะมันจะไม่ใช่เงินปันผล
อืม
พอไม่ใช่เงินปันผล คุณจะไม่ได้รับเครดิตเงินปันผลค่ะอาจารย์
ไม่มีสิทธิ์ใช้เครดิตได้ตอนยื่นภงด่เก้าสิบ
ใช ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเป็นอุทาหรณ์ให้ใครหลายๆคนที่กำลังจะไปจดเลิกกิจการนะคะว่าคุณลองมาคำนวณภาษีลองวางแผนภาษีก่อนเลิกกิจการก่อน ว่ากำไรของคุณนั้นหากคุณจัดการแบ่งกำไรกันเป็นเงินปันผลก่อนคุณไปจดเลิกคุณจะเสียภาษีเท่าไหร่ คุณได้สิทธิประโยชน์ทางด้านภาษีอะไรบ้าง และถ้าเกิดคุณไปจดเลิกก่อนแล้วกำไรที่เหลือแล้วคุณมาแบ่งกันอันไหนมันประหยัดภาษีกว่ากัน แล้วมันคุ้มค่ามากที่สุดคุณต้องมีการวางแผนภาษีก่อน
อืม
เพราะว่าไม่สามารถให้คำตอบคุณได้ว่าอะไรทำก่อนทำหลังแล้วมันได้ประโยชน์มากกว่ากัน
อืม
คือมันจะต้องมาเทียบกันค่ะ นอกจากนี้นะคะ ถ้าวันนี้คุณเอาเงินกำไรเนี่ยมาแบ่งกันก่อนเลิกกิจการคือเงินปันผลน่ะนะคะ
อืม
คุณจะโดนหักภาษีณที่จ่ายที่ สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ถ้าเกิดคุณมาทำหลังจากไปจดเลิกเรียบร้อยแล้วอะนะคะ ตัวนี้คุณจะเสียภาษีในอัตราก้าวหน้านะ ก็คือมีเป็นขั้นบันไดเลย ไม่ใช่ สิบเปอร์เซ็นต์
สูงสุดถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ว่าง่ายๆ
ใช่ค่ะแปลว่าอะไรคะ แปลว่าถ้าเกิดวันนี้คุณมีกำไรเหลือเยอะนะคะ คุณจะโดนภาษีบานเลย ถ้าเกิดคุณไปจดเลิกกิจการก่อนค่ะ
อืม นี่ก็คืออีกเงื่อนไขหนึ่งนะไม่ใช่แค่เพียงเงื่อนไขว่าเครดิตได้หรือเครดิตไม่ได้เท่านั้นยังรวมถึงภาษีค่าใช้จ่ายที่จะต้องจ่ายแพงกว่าปกติด้วย
ใช่ค่ะ